เนื้อก็มีครับ นี่เนื้อ
อันนี้
ฮะ
จระเข้
ฮะ
จระเข้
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 อ๋อจระเข้
สกุลไอ้เบียร์
จระเข้เหรอ
จระเข้
โอ้จระเข้เหรอเนี่ยมากะ
ការកំបាត់ស្រុកប្រាសាទ បាគង ខេត្ត siemreap
ภูมิรกากวัด สระเอ๋
ស្រុកប្រាសាទបាគង
สระปราสาทบาโก
สวัสดีครับ ปั่นไปทัวทีบ ปั่นจักรยานท่องเที่ยว ไปสุดปลายแหลมญวน ประเทศเวียดนาม ในตอนนี้ เราปั่นต่อจาก siemreap ไปยังเมืองสะโตง ระหว่างทาง แวะชมสะพานกำปงกระเดย สะพานขอมโบราณ ในยุคสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ไปชิม ข้าวหลามที่หมู่บ้านลูตากำบัด และแหล่งขายเนื้อจระเข้แดดเดียว จากโตนเลสาบ ไปเที่ยวด้วยกันนะครับทุกท่าน วันที่ 20 พฤษภาคม 2568 ที่หมู่บ้าน ลูตากำบัด อำเภอปราสาท บากอง ยังอยู่ในเขตจังหวัด siemreap ครับ มากะ
ការកំបាត់ស្រុកប្រាសាទ បាគង ខេត្ត siemreap
ภูมิรกากวัด สระเอ๋
ស្រុកប្រាសាទបាគង
สระปราสาทบาโก
ខេត្ត siemreap
แค่ siemreap
อันนี้เขาเรียกอะไร ครับแม่
แม่กลาน ใช้เฮาเอ้ย
អានេះក្លាកណាតា
กลานกลานข้าวหลาม
กลานกลาน
กลานกลาน
កាឡា
คนไทยเรียกข้าวหลาม
เอออะไรประมาณ
คนไทยเรียกข้าวหลาม
อะไรประมาณ
មានតាមតូចតាមធំ
ตู้ประมาณตู้
บอก แล้วเท่าไหร่น่ะ
ទៅហើយ
เฮ้ย
យកតាមនេះណា
ฮะ นี่มารวย
អានេះមកដល់2500អានេះ 3500
สี่คน อันนี้2,500 เรียน ร้อนร้อน
ដាវ
<laughs>
ร้อนร้อนอยู่
ร้อนร้อน
2,500 เรียน คนขายก็สวย
เออ
สู้เตะ เนี่ยคนขายก็สวย
เออโอเค
ขายข้าวหลาม
โอเค
นะครับ ถนนหมายเลข6 siemreap
2,500ทุกอันเลยเหรอ
ถ้าอันนี้3,500ตามขนาด
อ๋อมีบอกใหญ่บอกเล็ก
เป็นหมู่บ้านขายข้าวหลามริมทาง
ชื่อหมู่บ้าน
การ ภูมิสกากมล
ภูมิปากกากมด
ประกากมล
คนขายชื่อ <laughs>
คนขายชื่อสำนาง
สำนัก
คนสวย
สะอาดสะอาด
สะอาด
สะอาด
อัตเมนกัวซา ไม่เมียนไทย
<laughs>
អើអត់មានគ្រួសារ
ยังไม่มีแฟน
เออเนี่ยโอ้เหมาะเลยเหมาะเลย เผาข้าวหลามจากเผาบนพื้นขึ้นมาเผาข้างบนนี้ขายกันตรงนี้เลยฮะ ข้าวหลามที่ภูมิลกากระมด siemreap กัมพูชาครับ
3 4 5
กระบอกหนึ่ง 2,500 3,500 แล้วแต่ใหญ่เล็ก
ហើយលេងនេះ
เอาตามให้เสียให้เขาหน่อย
พักเหนื่อยครับ ใต้ร่มกัมพู วันนี้แดดแรงครับ
คือเกสต์เฮาส์คล้ายๆท่านดอนเลยเนาะ คล้ายๆว่ะ
อืม
มันมีประสาทเลยเนี่ย ตรงผมเนี่ย นี่เอาเมียน เป็นโมฮะ เจอดอง
ร้านตัดผมที่ดำเด็กครับ
ตัดเริ่มเนี่ยตัดเริ่ม
ฮะ เริ่ม อ๋อเป็นเริ่มเหรอ
ตัดตัดตัด ตัดไปอาย
ตายแล้ว
นี่ก็ปั่นจักรยานเนี่ยอ๋อถึงว่าเนี่ย
อาแต่น้องแต่น้องตา
จริง จริงกล้องกล้องจริง กล้องจริง <laughs> จริงกล้อง พักหายเหนื่อยแล้ว เราก็ปั่นกันต่อครับ จะไปชม สะพานกำปงกระเดย สะพานขอมโบราณครับ แดดกำลังเปรี้ยงอยู่พอดี ฝนก็เทลงมาครับ เราก็เลย แวะพักที่ปั๊มน้ำมัน และกินข้าวกลางวัน รอให้ฝนหยุดแล้วจะได้ไปต่อครับ
พี่นิยมเห็นเด็ก ปั่นจักรยาน เลยให้ผ้า คลุม
ผ้าบับ
ผ้าบัฟไปสักหนึ่งผืน ใส่ให้เลยรอเลย รอเลยทันที โอ้โห ยกล้อได้เลยเนี่ยทีเนี้ย ยกล้อได้เลย อ๋อคุณ สุดเสด็จ
แวะเข้ามาชมสะพานกำปงกระเดย ซึ่งห่างจาก ถนนหลัก ประมาณ 600 เมตรครับ สะพานกำปงกระเดย เป็นสะพานศิลาแลงโบราณ ที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่ง ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งอยู่ที่อำเภอกำปงกระเดย จังหวัด siemreap สร้างขึ้นในสมัยอาณาจักรขอม ราวศตวรรษที่ 12 ในยุค พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เพื่อใช้เป็นทางข้ามแม่น้ำกำปงกระเดย มีความกว้าง 14 เมตร ยาว 87 เมตร สูง 14 เมตร เป็นสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น และเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของความรุ่งเรือง แห่งอาณาจักรขอม สะพานนี้ ใช้เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางโบราณ และมีความสำคัญ ในด้านการคมนาคม และการจัดการน้ำ สะพานนี้ ยังคงใช้มาจนถึงปัจจุบัน ต้นว่าครับ ที่สะพานกำปงกระเดย สะพานตั้งแต่ยุคสมัยพระเจ้าชัยโรมันที่ 7 ครับ ที่ยังคงสภาพใช้งานได้อยู่ เป็นที่แห่งเดียวในโลกครับ สะพานเก่าที่ยังคงสภาพดีอยู่ใช้งานได้ปกติ ที่เมืองกำปงกระเดย กัมพูชาครับ ใช้งานได้ปกติ ยังคงสภาพ สุดยอดฝีมือ
ตามมาชนะ บ้านคุณแซ่ล่ะ พอเลย3 ปีปลูก3 ปีได้กินลูก ครับ
ลูกว่า
ครับลูกว่า
ปลิงปลิง
ปริง
ปลิง
ตามปริง
น้ำปลิง3 ปี
ถ้าปลูก 5 ปีได้กินหลาน
Today Today Hello. บ้านอยู่อาศัย ทรงแบบนี้ ในสมัยเมื่อ 10 ปีก่อน ที่ผมเคยเข้ามาเที่ยวกัมพูชา บนเส้นทางนี้ จะมีให้เห็นอยู่เยอะมากครับ
ฮัลโหล
ปัจจุบันนี้ ก็จะกลายเป็นตึกรามบ้านช่องกันซะเยอะแล้วครับ
สวัสดี สวัสดี
มาถึงเขตชุมชน
เฮ้ยเฮ้ย
กำปงเฉินเจิง บริเวณนี้สองข้างทาง จะมีสินค้า พวกปลา สัตว์น้ำจาก โตนเลสาบ วางขายตามข้างทางเยอะครับ ที่น่าสนใจก็คือ เนื้อจระเข้แดดเดียวครับ ที่นี่ขึ้นชื่อว่าอร่อยมากครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สุดสดาย สุดสดาย เดี๋ยว เนื้อก็มีครับ นี่เนื้อ
อันนี้ให้จระเข้
ฮะ ฮะ
จระเข้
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 อ๋อจระเข้
แต่กูไงไอ้เบียร์
จระเข้เหรอ
กูเลย จระเข้
โอ้จระเข้เหรอเนี่ย
นี่
อันเนี้ยเหรอ
อันนี้ กระใบใครใส่กันเต้
ฮะ อู้ จระเข้เนี่ย
ไอ้จระเข้
เนี่ย
กระใบใครอ้อยที่ไทยเลยนะ
กระเปื้อ
จระเข้กระเปื้อ
กระเปื้อ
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 กระเปื้ออันนี้ใครอ้อยได้กระใบ
ฮะฮะ
กระใบ
กระเบย
กระใบ
โอ้โหเนี่ยจระเข้
จระเข้
โอ้โหจระเข้ จระเข้ฮะเขาบอกจระเข้
กระเปื้อ
ฮะ
กระเปื้อ
กระปือคือ
จระเข้
จระเข้อ้าวจริงๆด้วย
นี่กระใบ
กระใบ
นกปู
โอ้
ត្រីក
เจอ
ត្រីក
จระเข้กิโลเท่าไหร่ขายเท่าไหร่จระเข้อะ
ฮัลโหล
ฮะ ดอกเรีย ดอกเรีย
40000
โอ้โห เท่าไหร่
ฮะ
ណែ
จะ
ណែថៃថៃគេហៅ4 4អើយ400
400 บาทโด
ណែ
ชะโด ชะโดนะปลาชะโดครับ
អត់មានបាច់ឆន់ទេ
อันนี้ พูด vietnam หมดเลย นั่นแหละแค่นี้
ខែនេះ
พูดชามบุญก็อดเคยเนี่ย
អត់ទេឆ្នាំមុនណាច្រើនឆ្នាំហើយលោក2021
ที่โบชามบุญนะ
2021ចាប់ដើម
โอ้เจง โอ้พ่อง โอ้
តែហូបលោកអ្នក
โอ้มันเบา เบาอะไร
ชมเนื้อจระเข้ ปลาแดดเดียว อยู่นานนะครับ ก็ค่ำพอดี เหลืออีก 8 กิโลเมตรจะถึงเมืองสะโตง วันนี้ เราจะพักที่เมืองสะโตงครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ท่านสามารถติดตามชมได้ทั้ง Facebook YouTube กลุ่ม Punpaitourtheep ชัยวัฒน์บุญยิ่ง ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ตอนหน้า สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ